สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จะพูดถึงโรคหัวใจที่เจอบ่อยที่สุดในผู้ใหญ่อีกโรคหนึ่ง นั่นก็คือ Coronary Artery Disease หรือ CAD หรือที่เรารู้จักในนามโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพตั้งแต่พยาธิสภาพของโรค หรือ Concept Mapping สู่การวินิจฉัยทางการพยาบาล และนำไปสู่การวางแผนให้การพยาบาลค่ะ หวังว่าจะเป็นแนวทางในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจโคโรนารีกับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ได้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนิยามของ CAD ก่อนนะคะ CAD คือภาวะที่หลอดเลือดนำเลือดมาเลี้ยงหัวใจของเรา หรือที่มีชื่อว่าหลอดเลือด coronary artery มีการตีบแคบจากสาเหตุหลักๆ คือคราบไขมันแข็งตัวหรือพลาคที่สะสมอยู่ที่ผนังด้านในของหลอดเลือด เมื่อคราบนี้หนาขึ้น ช่องว่างในหลอดเลือดก็แคบลง ทำให้เลือดผ่านไปกล้ามเนื้อหัวใจได้น้อยลง ผลคือกล้ามเนื้อหัวใจหรือไมโอคาร์เดียมได้รับออกซิเจนลดลง เกิดภาวะ myocardial ischemia หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และถ้าขาดเลือดนานๆ เราแก้ไขไม่ทัน ก็จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจตาย กลายเป็น myocardial infarction หรือ MI และนี่ก็คือภาพกว้างที่อยากให้ทุกคนเก็บไว้ในหัวก่อน ก่อนโรคจะเกิดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ จะมีตัวช่วยผลักคนคนหนึ่งให้เข้าใกล้ CAD มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า risk factor risk factor กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ปรับเปลี่ยนได้ เช่น การสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่ทำลายเยื่อบุผนังหลอดเลือด ทำให้พลาคเกาะง่ายขึ้น การเป็นเบาหวานหรือภาวะที่มีน้ำตาลเลือดสูงๆ ก็ทำให้หลอดเลือดเสื่อมเร็ว ความดันสูง ก็จะทำลายผนังหลอดเลือดตลอดเวลา ทำให้เป็นแผลได้ง่าย ภาวะไขมันสูงจะเป็นวัตถุดิบที่พร้อมจะไปสร้างพลาค ภาวะอ้วนหรือไม่ออกกำลังกาย ความเครียดเรื้อรังทำให้ระบบเผาผลาญรวนไปหมด เกิดเป็นไขมันส่วนเกินพร้อมสะสมในผนังหลอดเลือด ในกลุ่มที่ 2 คือ risk factor ที่ปรับไม่ได้ เช่นอายุที่มากขึ้น ความเป็นเพศชาย หรือเป็นคนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นหัวใจขาดเลือดตั้งแต่อายุน้อยๆ กลุ่มนี้แปลว่าพื้นฐานเขาเสี่ยงอยู่แล้ว ดังนั้นพอมีพฤติกรรมเสี่ยงร่วมเข้าไปด้วย โอกาสจะเกิด CAD ก็จะยิ่งสูงมากขึ้นค่ะ สไลด์นี้คือ Concept Mapping ที่เริ่มจากปัจจัยเสี่ยงที่เราต้องนำไปเทียบเคียงกับประวัติที่ได้จากผู้ป่วยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งมักจะไม่ได้มีทั้งหมดตามทฤษฎี แต่ละคนอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกันไป ซึ่งปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้เกิดจากสิ่งที่ทำให้เยื่อบุหลอดเลือดบาดเจ็บ หรือ endothelial injury ผนังหลอดเลือดปกติจะเรียบและลื่น แต่เมื่อถูกทำร้ายให้เกิดอาการบาดเจ็บ จะทำให้มีไขมัน LDL ซึมเข้าไปสะสมในผนังด้านใน เกิดร่วมกับกระบวนการอักเสบ เพราะถูกทำร้ายทำให้บาดเจ็บ เลยเกิดเป็นพลาคหรือคราบไขมันแข็งๆ พลาคที่หนาตัวขึ้นนี้จะทำให้ช่องว่างในหลอดเลือดแคบลงเรียกว่า coronary artery stenosis ทำให้เลือดผ่านน้อยลง เลือดไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ จะเรียกว่าเกิด ischemia ได้ <coughs> กล้ามเนื้อที่ขาดเลือดก็เหมือนกัน ทำให้ขาดออกซิเจน กล้ามเนื้อก็จะเปลี่ยนจากการใช้ออกซิเจนมาเป็นการใช้พลังงานแบบ anaerobic metabolism แทน และของเสียจากการใช้พลังงานแบบนี้คือกรดแลคติก ที่สะสมในเนื้อเยื่อหัวใจหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจ แต่ถ้าเลือดไปไม่พอแต่ยังพอมีผ่านอยู่บ้าง ischemia จะทำให้เกิดการเจ็บหน้าอกแบบ angina แต่ถ้าวันไหนตันสนิทเลยเลือดผ่านไม่ได้ ก็จะทำให้เกิด MI หรือว่า myocardial infarction หรือกล้ามเนื้อหัวใจตาย โดยจะเห็นได้จากกล้ามเนื้อจะหลั่ง cardiac enzyme มากขึ้น ตรงนี้คือภาพใหญ่ที่อยากให้จำเอาไว้นะคะ ในขณะเดียวกัน การตอบสนองของร่างกายก็จะเริ่มขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจนเกิด chest pain ร่างกายจะพยายามชดเชยในแบบของเขาเอง โดยสมองจะเปิดโหมด sympathetic หรือโหมดรักษาชีวิตขึ้นมา โดยจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เกิด tachycardia และบีบตัวแรงขึ้นในระยะแรกๆ หรือว่าเพิ่ม heart contractility หลอดเลือดส่วนปลายหดตัวลง สำรองเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญก็คือหัวใจและสมอง แต่การชดเชยแบบนี้หรือว่าการดิ้นรนของ sympathetic nervous system ก็มีด้านลบค่ะ เพราะทุกครั้งที่หัวใจเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น หัวใจจะต้องการออกซิเจนมากขึ้น ในขณะที่หลอดเลือดก็ตีบอยู่ ผลคือยิ่งทำให้ภาวะขาดเลือดหรือ ischemia แย่ลง นี่คือเหตุผลว่าทำไมในการพยาบาลผู้ป่วยหัวใจโคโรนารี เราต้องระวังไม่ให้เกิดหัวใจทำงานหนักเกินไปค่ะ อาการที่เราคุ้นตาที่สุดคือเจ็บแน่นหน้าอก โดยคนไข้มักจะบอกว่าแน่นอึดอัดเหมือนมีอะไรมากดมากกว่าจะบอกว่าเจ็บแปลบ ลักษณะคลาสสิกคือเจ็บที่กลางอกร้าวไปแขนซ้าย คอ กราม หรือหลัง และมักเกิดขึ้นเวลาออกแรงหรือเครียด จะดีขึ้นเมื่อหยุดพักในกรณีที่เป็น stable angina ร่างกายจะตอบสนองต่อ ischemia โดยกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ก็เลยมีอาการอื่นๆร่วมช่วย เช่น หอบเหนื่อย เหงื่อแตกเย็น ตัวซีด คลื่นไส้ใจสั่น แต่ที่สำคัญมากคือ ผู้หญิง ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยเบาหวาน มักจะไม่มีอาการเจ็บอกชัดเจน แต่จะมาด้วยเพียงแค่เหนื่อยง่าย รู้สึกแปลกๆ หรือแน่นท้องเหมือนเป็นกรดไหลย้อน ซึ่งถ้าไม่ระวังก็อาจจะพลาดการวินิจฉัย CAD ได้เลยค่ะ ดังนั้นการวินิจฉัย CAD จะเริ่มจากสิ่งที่เรามองเห็นได้ก็คือการตรวจ EKG ถ้าเป็นภาวะขาดเลือดอาจจะเห็น ST depression หรือ T-wave inversion แบบนี้ แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย จะเห็น ST elevation พร้อม cardiac enzyme พุ่งสูง cardiac enzyme โดยเฉพาะ troponin และ CKMB ถ้าสูง แสดงว่ามีการทำลายของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ นอกจากนี้ระดับไขมันในเลือดหรือ lipid profile จะช่วยยืนยันว่าคนไข้มีปัจจัยเสี่ยงด้านไขมันร่วมด้วยหรือไม่ ส่วน cardiac catheterization หรือการฉีดสีดูหลอดเลือดไปที่ไปเลี้ยงหัวใจ จะช่วยให้เห็นตำแหน่งและความรุนแรงของการตีบตัน ว่าจำเป็นต้องขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูนหรือใส่สเตนต์หรือไม่ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพรวมของ Concept Mapping ในการดูแลคนไข้ที่มีภาวะ CAD หรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยเริ่มต้นจากปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไขมันสูง ความดันเบาหวาน การสูบบุหรี่ หรืออายุที่มากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดการบาดเจ็บ เราเรียกว่า endothelial injury เมื่อผนังหลอดเลือดบาดเจ็บ ไขมัน LDL ก็จะค่อยๆแทรกเข้าไปเกาะเป็นพลาคหรือคราบไขมันภายในผนังหลอดเลือด พอคราบนี้หนาตัวขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้หลอดเลือดตีบแคบลง นั่นคือจุดเริ่มต้นของ coronary narrowing ค่ะ พอหลอดเลือดตีบลงเลือดก็ไหลผ่านได้ลดลง นั่นหมายความว่าออกซิเจนส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจจึงเกิดภาวะ ischemia หรือว่าขาดเลือด น้องจะเห็นว่าตรงนี้สำคัญมาก เพราะเป็นห่วงโซ่เหตุการณ์ทั้งหมดที่จะตามมาทีหลัง ทันทีที่หัวใจขาดเลือดร่างกายจะเปิดโหมดฉุกเฉินค่ะ คือกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก <coughs> ทำให้หัวใจเต้นเร็ว และความดันขึ้นในช่วงแรกๆ เพื่อพยายามส่งเลือดไปให้หัวใจมากขึ้น แต่ความพยายามนี้จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ <coughs> เพราะถ้าเลือดไม่พอจริงๆ กล้ามเนื้อหัวใจจะเริ่มหันไปใช้พลังงานแบบ anaerobic metabolism ทำให้เกิดการสะสมของกรดแลคติก กรดแลคติกนี่แหละค่ะ คือตัวการของการเจ็บหน้าอก เพราะมันไปกระตุ้นปลายประสาทปวด ทำให้ผู้ป่วยเกิด chest pain ซึ่งเป็นการนำที่สำคัญมากของ CAD หรือ MI ต่อมาน้องจะเห็นว่าเมื่อกล้ามเนื้อหัวใจเริ่มบาดเจ็บ ก็จะมีการปล่อยเอนไซม์ออกมาในกระแสเลือด เช่น โทรโปนิน และ CKMB ซึ่งจะเป็นตัวบอกว่าเกิด myocardial injury แล้ว และจากการบาดเจ็บของหัวใจจะทำให้ cardiac output ลดลง ส่งผลให้ผู้ป่วยเริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย และหายใจไม่อิ่ม หรือที่เรียกว่า dyspnea สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคือความวิตกกังวลหรือ anxiety เพราะคนไข้เจ็บหน้าอกจะรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น และนี่เป็นปฏิกิริยาที่พบบ่อยมากนะคะ และเราต้องดูแลทั้งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน <coughs> พอเรามองภาพรวมแล้ว เราจะแปลข้อมูลพยาธิสรีระร่างกายให้เป็นการวินิจฉัยทางการพยาบาลได้ดังนี้ ข้อที่ 1 acute chest pain related to MI เพราะหัวใจขาดเลือดและมีแลคเตตสะสม การพยาบาลคือให้ไนโตรกลีเซอรีน ออกซิเจน ให้พักและมอนิเตอร์ EKG เพื่อช่วยลดภาระของหัวใจและเพิ่มเลือดไปเลี้ยงหัวใจค่ะ ข้อที่ 2 decrease cardiac output เพราะกล้ามเนื้อหัวใจบาดเจ็บ การทำงานของหัวใจจึงไม่เต็มที่ ผู้ป่วยจึงมีเลือดที่ออกจากหัวใจต่อนาทีลดลงหรือมี BP ลดลง ปัสสาวะก็จะลดลง heart rate จะเร็วผิดปกติในเบื้องต้น และถ้าดูแลไม่ดีก็จะเกิดภาวะช็อกได้ ส่วนการพยาบาลให้ดูแลสารน้ำ เฝ้าระวัง cardiac arrhythmia และมอนิเตอร์ชีพจร ความดัน และปริมาณปัสสาวะ ข้อที่ 3 activity intolerance เพราะหัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่พอ ทำให้ผู้ป่วยเหนื่อยง่ายมาก การพยาบาลต้องกำหนดกิจกรรมแบบ pacing ก็คือให้เหมาะกับความต้องการและให้พักเป็นช่วงๆ เพื่อช่วยประหยัดพลังงานของหัวใจค่ะ ส่วนข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ก็คือความวิตกกังวลและขาดความรู้ anxiety และ deficient knowledge ผู้ป่วยจะกลัวเจ็บอกและไม่เข้าใจโรค การพยาบาลคือให้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ สนับสนุนด้านจิตใจ สอนเรื่องปัจจัยเสี่ยง เรื่องยา และการปรับพฤติกรรมให้เขามีชีวิตอยู่กับโรคนี้ได้ ทั้งหมดนี่คือภาพรวมของ Concept Mapping ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโรคนี้ว่ามีความเป็นระบบ มีความเชื่อมโยงที่เป็นเหตุเป็นผลกัน เริ่มตั้งแต่ความเสียหายเล็กๆในผนังหลอดเลือด จนกระทั่งเป็นอาการเจ็บอกและภาวะหัวใจขาดเลือด รวมถึงจะเสี่ยงหัวใจวายได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ